รักปรารถนาดีตลอดไป เสกขออโหสิกรรมลูกพ่อจะดูแลแม่น้องให้ดี จากกรณีปัญหาครอบครัวร็อกสตาร์ชื่อดังเสกโลโซ ที่เหมือนจะไม่สามารถกลับมาประสานรอยร้าวกันได้เหมือนเดิม ล่าสุด ไอ จี ของเสกโลโซโพสต์ภาพตนเอง และการวิภากรภรรยา และลูกสาวคนสุดท้อง พร้อมข้อความว่าไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ พรุ่งนี้เราพบกัน และไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะได้พบกันอีก ก็ขอให้ลูกทั้งสอง จงมีความสุขในทางที่ตัวเองเลือกพ่อจะดูแลแม่และน้องให้ดีที่สุดพ่อแม่อโหสิกรรม ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่มุ่งหวัง รักและปรารถนาดีเหมือนเดิมตลอดไป โดยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ทั้งให้กำลังใจ บางก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยอาทิ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าส่งความรักไปให้นะคะ เป็นต้น ด้านการโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี เป็นภาพของเสือ ตอนยังเป็นเด็กน้อยจับไมค์ร้องเพลงกับพ่อ พร้อมข้อความว่าแม่เป็นคนไร้ค่าน่ารังเกียจ ต่ำต้อยเกินไปสำหรับลูกขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ลูกไม่เคยภูมิใจ ต่อแต่นี้ก็ขอให้ลูกดูแลตัวเองดีๆนะครับ แม่ลูกไม่ได้ต้องการแม่เลย แต่แม่ขออนุญาตรักลูกอยู่อย่างนี้ตลอดไปจนตายนะครับ หวังว่าจะไม่ทำให้ลูกหม่นหมองจนเกินไปนะครับ แฮชแท็กรักเสมอทุกลมหายใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ